ครับ
คือถ้าเป็น Marketing สมัยก่อนเราก็จะเป็นแบบ gut feeling เนาะเอาประสบการณ์เข้าว่าน่าจะดีน่าจะไวรัลแต่ว่าตอนนี้ค่ะเราก็เน้นเรื่อง
ครับ
Data เป็นหลัก เราก็จะมีซอฟต์แวร์ของเราเอง
อืม
เครื่องมือของเราเอง
ครับ
เก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูล จริงต้องบอกว่าด้วย Data ที่มันเข้ามามันต้อง
ครับ
real time อยู่แล้วล่ะ คือ หนึ่ง รู้เร็ว สอง คือ action เร็ว มันหลักแบบ สามสิบ นาที ต้องแบบรู้และติดตามอย่างต่อเนื่องทุกๆชั่วโมงอะไรเงี้ยความ
ครับ
real time มันเป็นหลักนั้น ไม่ใช่รายวันหรือรายสัปดาห์นะคะคือหลักนาที
นาทีละ ครับ โอ้คุณผู้ชมครับ วันนี้ AI Today บุกบุกถึงถิ่นเจ้าพ่อเจ้าแม่ เกี่ยวกับด้าน Social Monitoring นะครับ หรือ มาร์เทค เราอยู่ที่ที่ตั้งของบริษัท InsightERA เดี๋ยววันนี้เราจะไปเจอ ซี อี โอ สาวสวย และเก่งด้วยนะฮะ สวัสดีครับ พี่หยกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โลโก้ก็สวย ซี อี โอ ก็หน้าตาดี ดู smart มากนะครับเดี๋ยวนี้เราอยู่ที่บริษัท
ขอบคุณค่ะ
InsightERA ให้บริการด้าน Marketing Tech นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำความรู้จักกันว่าเขาให้บริการด้านอะไรบ้าง กลุ่มลูกค้าเป็นอย่างไร ธุรกิจเขาเติบโตยังไง โอกาสทางธุรกิจถ้าเราใช้บริการของ InsightERA แล้วจะต่อยอดให้กับลูกค้าที่เขาใช้บริการของทาง Insight ได้อย่างไร พบกันครับ เราอยู่กันที่บริษัท InsightERA บริษัทนี้กี่ปีแล้วครับที่ตั้งมา
เก้าปีแล้วค่ะ ปีนี้ปีที่เก้าแล้วค่ะ
ปีที่เก้าดูเหมือนน้องใหม่เหมือน
ใช่
ซี อี โอ ครับ เราขอทำความรู้จักเบื้องต้นดูครับว่าบริษัท
<laughs>
InsightERA เนี่ยให้บริการอะไรครับ
ค่ะ ตอนนี้เราให้บริการเป็น end to end MarTech Marketing Technology ครบวงจรเลยค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ทำ Market Research ทำพวก
อืม
Channel Management Chatbot อ่าเราก็มีทำทำพวก
ครับ
เอ่อ Social Listening นะคะทำพวกแบบ
ครับ
ซี อาร์ เอ็ม Platform บริหารจัดการข้อมูลลูกค้าว่าวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าทำ
อืม
Automation ค่ะไปจนถึงทำแคมเปญยิงโฆษณาเลย
ครับ
ก็เรียกว่า end to end คือยกแผนก
โอ้
Marketing ทั้งหมดให้เราดูแลได้เลย
ถ้ากับว่าผมมีบริษัทใหม่ๆ เกิดขึ้นตั้งมามีทีม marketing ไม่เก่ง
ถูกต้อง
ยกเรื่องนี้ให้กับพี่หยกบริหารจัดการได้เลย
ได้เลย ได้เลยค่ะ
ที่จุดเด่นของการให้บริการของ InsightERA เนี่ยที่ทำยังไง
อ่า จริงๆต้อง
พี่เอาอะไรมาใช้
อ่าต้องบอกว่าจริงๆเราอะเน้นเรื่องของเทคโนโลยีกับ Data คือถ้าเป็น
ครับ ครับ
Marketing สมัยก่อนเราก็จะเป็นแบบ gut feeling เนาะเอาประสบการณ์เข้าว่าน่าจะดีน่าจะไวรัลแต่ว่าตอนนี้ค่ะเราก็เน้นเรื่อง
ครับ
Data เป็นหลักเราก็จะมีซอฟต์แวร์ของเราเอง
อืม
เครื่องมือของเราเอง
ครับ
เก็บข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็เอาเทคโนโลยีค่ะเข้ามาเข้ามาช่วย อย่างในยุคตอนนี้ก็มีเรื่องของพวก เอ ไอ Automation
ครับ อืม
เข้ามาช่วยก็เลยทำให้ทุกอย่างที่เราทำอะค่ะมันวัดผลได้ชัดเจน แล้วก็มีที่มาที่ไป backup ไม่ได้เกิดจากการคาดเดาอืม
อืม ครับ ผมขอถามนิดนึงเรื่อง เอ ไอ
ค่ะ
เอ ไอ ที่ใช้ส่วนใหญ่ไปส่วนใหญ่พี่หยกเอ่อ develop เองไหมโมเดลของตัวเองไหมหรือว่าเอา tool จากที่อื่นมาใช้
ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้ที่แบบก่อนก่อนจะเป็น
ครับ
Gen เอ ไอ แล้วกันนะ ก่อน Generative เอ ไอ จะมาค่ะ เรามีทำพวกแชทบอทอยู่แล้วถ้าเป็นในมุมนั้นน่ะเราก็จะพัฒนาเอง
ครับ อืม
อ่าเป็น เอ ไอ ที่เราทำเอง พวก Natural Language การประมวลภาษาไทย
ครับ
คือด้วยความที่ประเทศเราเนาะใช้ภาษาไทยเป็นหลักอ่ะ
อืม
tool ต่างประเทศบางทีมันไม่ได้ตอบโจทย์ใช่ไหมคะ
ครับ
จุดเริ่มต้นก็จะเป็นเราพัฒนาเองอ่ะแต่ว่าในยุคนี้พอเป็น
อืม
generative เอ ไอ ต้องบอกว่าเราใช้ tools ที่เป็นแบบตัวดังๆอ่ะเยอะขึ้นแหละ
ครับ
หลาย ๆยี่ห้อที่เราน่าจะคุ้นชินกันเพราะว่ามันเริ่มแบบรองรับภาษาได้มากขึ้นอ่าเราก็จะเอาตัวต่างๆเนี่ยมาใช้ประกอบกับการทำงานของเรามากขึ้นด้วย
อืม อืม ครับ อืม บอกได้ไหมครับ กลุ่มลูกค้าที่ใช้บริการพี่หยกเนี่ย เป็นกลุ่มไหน
จริง ๆ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เป็นไซส์กลางไซส์ใหญ่แหละ ก็คือเป็นแบบแบงก์ประกันหรือว่าเป็นกลุ่มแบบพลังงานอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แต่หลากหลายนะจริงๆมีไปจนถึงแบบคลินิกเสริมความงาม โรงเรียนกวดวิชาอะไรเงี้ยก็มี
โอ้ ครับ
ใช่
ผมถามนิดนึงสิ ธุรกิจนี้เนี่ย ใช้คำว่าอะไรเดียวเม็ดเงิน เม็ดเงินในการจ้างให้ซื้อบริการเราอะ
ค่ะ อืม
สูงไหม
จริงๆ มันแล้วแต่สเกลของ service ที่เราทำเนาะ
ครับ
มีตั้งแต่แบบถูกแบบเริ่มต้นเลยอะไรเงี้ยรายเล็กๆ อยากมาเริ่มต้นลองๆ ก็มีนะคะ แบบหลักหมื่นอะไรเงี้ยก็มีแต่ว่าส่วนมากถ้าเอาแบบมีประสิทธิภาพก็อาจจะอยู่แบบหลักแสนหรืออะไรแบบเนี้ยเป็นสเกลใหญ่หน่อย
ครับ อืม ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าทำ by campaign หนึ่งแคมเปญสั้นๆ หรือทำแบบทั้งปีก็อาจจะ
ครับ
budget ต่างกัน
สิ่งสำคัญแน่เลยบริษัท tech แบบเนี้ยมันเรื่องของบุคลากร
อืม
ผมต้องถามว่าเรื่องบุคลากรนิดนึงฮะบุคลากรของ
อ่า
Insight เนี่ย
อืม
ด้าน เอ ไอ ด้าน ไอ ที เนี่ย success ไหมครับ มีจำนวนที่พอพอเหมาะกับงานไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าเราเติบโตมาจากฝั่ง tech เนาะก็อาจจะเน้นฝั่งฝั่งเนี้ยเยอะหน่อยอ่ะถามว่าเพียงพอไหมก็ต้องบอกว่าทุกคนก็
ครับ อืม ขาด
ปริมาณคน
อืม
ปริมาณคนเรื่องหนึ่งแต่ skill เราต้องเติมตลอดนะคะเพราะว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเรื่อยๆเนาะคือ
ครับ อืม
stack เทคโนโลยีที่เราใช้อะค่ะ
ครับ
เราก็รวมถึงฝั่งฝั่งการตลาดเองก็เปลี่ยนบ่อยเออหลักๆเราอาจจะไม่ได้เน้นการเติมคนแต่ว่าเน้นการเติม skill มากกว่าค่ะที่ที่เป็นเรื่องสำคัญ
อืม ครับ ในองค์กรเนี่ยอายุเฉลี่ย องค์กรนี้เท่าไหร่เอ่ย
น่าจะสักยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดไม่เกินนี้
โอ้โหคุณผู้ชมครับ ที่ผมถามตรงนี้เพราะว่า PostToday ผมคิดว่าผมเด็กแล้วนะ คิดว่าเด็กแล้วเพราะว่ามันอาจจะเป็นแบรนด์ที่เอ่ออยู่มันอยู่มาสักยี่ยี่สิบสามปี
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เดิมก่อนหน้านี้มันเอเวอเรสอายุสี่สิบกว่า ผมตอนนี้กดลงมาเหลือสามสิบห้า
ค่ะ เท่าไหร่โอเค
เจอบริษัท InsightERA เหลือยี่สิบเจ็ดเอเวอเรสนั่นหมายความว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรของคนคนรุ่นใหม่
<laughs> ประมาณ
เพราะฉะนั้นผมต้องถามนิดนึงว่า
ค่ะ
การ manage องค์กรที่มีคนรุ่นใหม่เยอะๆ โดยเฉพาะเป็น
อืมอืม
tech ด้วยเนี่ย
ค่ะ
ยากไหมฮะท้าทายไหมฮะ
เอ่อก็ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะแต่หยกว่าสิ่งสำคัญคือเรื่องการสื่อสาร
ครับ
คือเราค่อนข้าง communicate คุยกันได้ทุกเรื่องแล้วกันเราอยากได้อะไรเขาอยากได้อะไรหรือว่าเรามีความคาดหวังในเรื่องของการทำงานเรื่องของแบบ
ครับ
output ที่เราอยากได้ยังไงคือการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนรุ่นใหม่
ครับ
ถ้าเราเห็นภาพ expectation ตรงกันทั้งทั้งในมุมของส่วนตัวเขาแล้วก็ในในขอบเขตงานนะคะ
ครับ
ก็ไม่ยาก
ความท้าทายของ InsightERA ณ ปัจจุบันเนี่ยจะไปสู่อนาคตภายใน ห้าปีสั้นๆ
อืมอืม
มองไปถึงไหนฮะ
จริงๆเราก็มองเข้าตลาดแหละ จริงๆก็เป็นเป็นเป้าที่เราที่เรามอง
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่ความท้าทายของเราจริงๆเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นรวดเร็วเนาะอย่างอย่างเราเปิดมา เก้า ปีเราเจอผ่านช่วงโควิดเนี่ยจริงต้องบอกว่าเป็น
ครับ
Impact ใหญ่สำหรับ Marketing ทั้งหมดเลยนักการตลาดทั้งหมดเนาะต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเพราะ เปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนกลยุทธ์มาใช้ออนไลน์
ถูกต้องถูกต้อง
first หมด
ถูกต้องแล้วก็มาเจอเนี่ย เอ ไอ อีกก็คือทุกอย่างเปลี่ยนเร็วมาก
ครับ
challenge สุดของเราคือความรวดเร็วในการเปลี่ยนแปลงค่ะหมายความว่าเราก็ต้องเตรียมองค์กรกับคนเราให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงด้วย
ครับ ผมขอถามลึกไปอีกนิดนึงว่า productivity ของ InsightERA เนี่ย อะไรที่น่าสนใจและแตกต่างจากคนอื่นยังไง
อืมด้วยความที่เราเป็น end to end นะคะคือ
ครับ
product ส่วนมากของเราเนี่ยเอ่อ product หลักของเราแล้วกันเนาะคือตัวที่เป็น social listening tool
ครับ
ซึ่งนะวันนี้มันมีตั้งแต่แรกเริ่มเรามีเรื่องของเทคโนโลยี เอ ไอ เบื้องต้นอยู่แล้วล่ะในการประมวลผลภาษาไทยซึ่งจริงมันก็ยากอยู่แล้วบางทีเราอ่านคอมเมนต์ในโซเชียลเรายังไม่แน่ใจว่าเขาชมหรือด่าเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้พอเอาเทคโนโลยีมาใช้อะค่ะมันก็เป็นจุดแข็งของเราว่าเราสามารถเข้าใจภาษาไทยได้ดีขึ้นยิ่งพอเป็นเรื่อง เอ ไอ อะค่ะเรื่อง language barrier มันยิ่งแบบน้อยลงวันนี้เราสามารถ
ครับ
deliver ข้อมูลได้หลากหลายภาษาไทยภาษาอังกฤษหรืออยากจะวิเคราะห์ข้อมูลในหลากหลายรูปแบบ productivity เราก็ดีขึ้นคือจากที่เราต้องมาแบบ
ครับ
process ทีละเรื่องทีละข้ออย่างเงี้ยค่ะมันสามารถทำงานได้เร็วมากขึ้นอ่าหรือว่าในแง่ของการทำ
ครับ
automation ในบางขั้นตอนที่เราแบบต้อง process ต้อง screening อย่างเงี้ยค่ะมันก็เอาเทคโนโลยีเอาเทคโนโลยีอย่างพวก
ครับ
เอ ไอ อย่างเงี้ยมาช่วยทำให้เราอะ
อืม
เซิร์ฟลูกค้าได้ดีมากขึ้นคือแม่นยำขึ้นแล้วก็เร็วมากขึ้นด้วยจริงต้องบอกว่าด้วย
ครับ
Data ที่มันเข้ามามันต้อง
ครับ
real time อยู่แล้วล่ะคือหนึ่งรู้เร็วสองคือ action เร็วมันหลักแบบสามสิบนาทีต้องแบบรู้และติดตามอย่างต่อเนื่องทุกๆชั่วโมงอะไรเงี้ยความ
ครับ
real time มันเป็นหลักนั้นไม่ใช่รายวันหรือรายสัปดาห์นะคะคือหลักนาที
นาทีละ ครับ แน่นอนครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าการที่เอา เอ ไอ มาใช้ในเรื่องในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการลดเวลา
ค่ะ
แล้วก็ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น
ใช่
ถ้าผมเลือกที่จะใช้ InsightERA มา มาซับผมทั้งหมดในเรื่องของ Marketing สมมติสมมติสมมติในเรื่องขององค์กรเนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ผมลดต้นทุนได้เท่าไหร่
โอ้จริงๆอันดับแรกเป็นเรื่องคนแหละเพราะว่าเราอะค่ะไม่ได้ใช้คนในการทำงานทุกชิ้นเนาะบางอย่างเราใช้
ครับ
tools กับ data หมายความว่าสมมติแทนที่จ้างเองอะต้องมีสิบคนในทุก role เราอาจจะใช้คนน้อยกว่านั้นใช้
ครับ ครับ
tools เข้ามาช่วยคือถามว่าลด cost ได้เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับ scale งานด้วยเนาะ
ครับ
คือขึ้นอยู่กับ scale งานเราแต่ว่าอย่างที่เราเคยทำ optimization แบบลด cost หมายความว่าเคยจ่ายสมมตินะคะเคยจ่ายอยู่สิบล้านได้ผลเท่านี้เราอาจจะลดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะให้ได้ผลเท่าเดิมเออแต่มันขึ้นอยู่กับ
ครับ
objective ด้วยบางทีเราอาจจะบอกว่าไม่เป็นไรยินดีที่จะจ่ายเท่าเดิมแต่ขอ
ครับ
productivity เพิ่มขึ้นอันนั้นก็อาจจะเป็นอีกโจทย์หนึ่งใช่
อืม คือแน่นอนครับ ถ้าเราฟังจากคำตอบของพี่หยกเนี่ยก็คือ เตรียมเดือดร้อนนะครับ คนที่
<laughs>
ก็ต้องเตรียมเดือดร้อนความหมายของผมคือว่าคนที่เรียกว่าเดินไม่ทัน
อ่าถูก
เดินไม่ทัน เอ ไอ ก็ผมใช้คำว่าตกโลกนะไม่ไม่ทันไม่ทันโลกนะตกขอบไปเลย เพราะว่าเอ่อถ้าคุณอยู่ skill เดิม
ค่ะ
เขาก็จะเขาก็จะลดคนลงไปในเมื่อไม่มีเขาใช้ว่า
ถูกต้อง
เอ ไอ Marketing แล้วกันคนจะได้เข้าใจง่ายๆ Martech เนี่ยใช้
อืม
เอ ไอ Marketing เข้ามาช่วยเนี่ยนั่นหมายความว่า InsightERA เนี่ยพร้อมที่ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหนึ่งเลยครับ เสียงบ่นจากลูกน้องไม่มี นะ
มีบ้างแต่ไม่ค่อยได้ยินค่ะ
<laughs> เสียงบ่นอย่างน้อยไม่ค่อยมีว่าใช้ใช้ใช้เทคโนโลยีมาทำงานแทนหมด
<laughs> ใช่
แล้วก็ทำให้ ทุกองค์กรนะครับ ที่ผมไปสัมภาษณ์มาหลาย ๆ ที่ทั้งเล็กทั้งใหญ่หรือเป็นสตาร์ทอัพก็จะพูดถึงเรื่องนี้เป็นหลัก
อ่า
ลดเรื่องของกำลังคนแต่ว่า
ค่ะ
up ในเรื่องของเทคโนโลยี InsightERA มองมองไว้ไหมครับว่าการที่จะ go ในเรื่องของ เอ ไอ แล้ว Innovation เนี่ย
อืม
ของเราเนี่ยจะไปถึงไหน
อืมจริงๆปัจจุบันนะคะเรามี Product ของเราหลายตัวเนาะที่ที่ localize ประมาณนึงคือเราทำความเข้าใจภาษาไทยได้ดีเอ่อคิดว่าในอนาคตอะค่ะมันจะยิ่งต่อยอดให้เราสามารถทำงานร่วมกันกับ
ครับ ครับ
Data ในหลายๆชุดอะค่ะได้ได้ดีมากขึ้นแล้วยังสามารถขยาย
ครับ
scope จากภาษาไทยภาษาอังกฤษไปเป็นแบบ international ได้เนาะก็เป็นโอกาสของเราในการที่จะเติบโตต่อยอดได้มากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงในแง่ของทีมงานเราเองอะค่ะเราก็คิดว่าเราน่าจะสามารถพัฒนาน้องๆ
ครับ ครับ
skill ให้แบบไปทำอย่างอื่นที่มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะคือเราไม่ได้จะเอาใครออกนะคะต้องบอกว่าเวลาเราเอา
ครับ ครับ
เอ ไอ มาใช้เนาะน้องๆข้างหลังนี่คือกำเก้าอี้แล้วนะคือ
จะออกไหมจะพี่เจ้ารู้ออกแล้วแบบว่า
ยังยังอยู่นะยังอยู่แต่ว่าโอเคเราก็เราก็เอาเขาไปใช้ในจุดที่มันอาจจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นอ่าในในแง่ของการแบบ
ครับ
creativity อะไรเงี้ยเราก็ยังต้องเรียกว่าเอา
ครับ
เอ ไอ มาเป็น tool ละกันแต่ว่ามันจะต่อยอดโอกาสของเรามากขึ้นดีกว่าทำให้เราแบบอาจจะใช้เวลาน้อยลงทำงานได้มากขึ้นดีขึ้นมีไอเดียที่หลากหลายมากขึ้นแล้วก็ยังขยายตัวเองไปในลูกค้าที่เราอาจจะไม่สามารถ
ครับ ครับ
tap ได้เมื่อก่อนนี้นะคะมากขึ้น
คือด่านสุดท้ายก็สุดท้ายก็คือคนแหละครับ
ถูกต้อง
เอ่อ เอ ไอ ช่วยช่วยคัดกรองช่วยการทำงานมาในระดับหนึ่งที่จะเกือบเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อืม
แต่มันเหลืออีกประมาณเก้าสิบเก้าเอเหลืออีกสักห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะ ใช่
ก็จะต้องใช้คน stick ต่อว่าได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ชัวร์ไม่ชัวร์
ใช่ ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ่อ นอกเหนือจากที่ productivity ของทาง InsightERA ที่เป็น เอ่อมี tech แล้วแล้วก็เอาเอา
ค่ะ
เอ ไอ มาใช้แล้วเนี่ย ผมถามนิดนึงว่า ในองค์กรเนี่ยใช้ เอ ไอ ในบริหารองค์กรมาว่าบริหารองค์กรไหมฮะ
ยังคงไม่ได้ใช้เป็นแบบว่าโหจริงจังมีเรียกว่าอะไร เอ ไอ assistant เป็น management อะไรเงี้ยคงไม่ใช่เนาะแต่ว่าถามว่าแบบบางบางจังหวะบางโอกาสในการวางพวกแบบ
ครับ
framework หรือหาไอเดียบางอย่างอะค่ะเราก็ใช้ tools พวกนี้มาช่วยคืออย่างปกติ internal ของเราเองอะค่ะในในกลุ่มของ G-Able Group แล้วกันเนาะเราก็จะมีพวก assistant ที่อันหนึ่งช่วยพนักงานอยู่แล้วเป็นเอช
ครับ อืม
อาร์ assistant คือเป็น intelligence เลยอยากรู้ policy นู่นนี่นั่นเราสามารถถามเขาไปได้งานลางานผ่านบอทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ก็อันนี้ก็คือช่วยอยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็น้องๆในการทำงานของเขาอะค่ะก็สามารถใช้เป็นเหมือน
ครับ
personal assistant ในการแบบถามข้อมูลอะแปลภาษาง่ายสุดสรุปประเด็น
ครับ อืม
validate ไอเดียบางอย่างเนี่ยค่ะใช้ส่วนในมุมของการ manage team อะค่ะเราอาจจะเป็นลักษณะของการหาพวกเคส
ครับ
framework หรือว่าเคสที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเจอ issue ประมาณเนี้ยเรามี challenge ประมาณเนี้ยเออมีไอเดียอะไรที่เรามาปรับใช้ได้จากเมื่อก่อนที่เราอาจจะต้องแบบนั่งหาข้อมูลเองอ่านหนังสือ
ครับ อืม
research อะไรเงี้ยค่ะ เอ ไอ ก็ช่วยร่นร่นระยะเวลาตรงนั้นให้เรา
ครับ
เราก็จะเหลือหน้าที่แค่มาคัดกรอง validate ว่ามันเหมาะกับเราไหมมันมันน่าจะตรงกับความต้องการของเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ความท้าทายในฐานะที่เป็น ซี อี โอ ในการ drive องค์กร
ค่ะ
ณ วันนี้
อืม
คืออะไรครับ
หยกว่าความเร็วนะความเร็วคือคือ challenge สุดเพราะว่า คืออะแต่ว่าเราอาจจะโชคดีตรงที่ว่าส่วนใหญ่ของเรา average age มันยังไม่ได้สูงมากเนาะคือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมัน Adopt ได้ไม่ยากแต่ว่าก็ยังเป็น challenge ในแง่ของการเปลี่ยนแปลงของความรวดเร็วเพราะทุกวันนี้ไม่ใช่แค่เราต้องเร็วบางทีลูกค้าเร็วกว่าเราไม่ได้
ครับ อืม
อันนี้คือ challenge สุดในในมุมของการบริหารองค์กรในโดยเฉพาะองค์กรที่เป็น
ครับ
tech อะค่ะคือเราต้องเร็วกว่าลูกค้าหนึ่งก้าว
ครับ
เสมอเพราะไม่งั้นถ้าลูกค้ามาแบบลูกค้าทำสิ่งนี้ได้แล้วเราทำไม่ได้อย่างเงี้ย
เราก็จะ fail ทันที
มีปัญหาแหละ ลูกค้าก็จะแบบไม่ trust เราแหละอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
challenge สุดคงเป็นความรวดเร็วในการเรียนรู้ในการเปลี่ยนแปลงแล้วพยายาม adopt เรื่องเนี้ยเข้ามาอยู่ใน service ในในการบริการของเราให้ให้ได้เร็วแล้วก็ดีที่สุด